ในการทำหน้าที่ของการเป็นหัวหน้าต้นบุญผู้นำ สิ่งที่ ทุกท่อธารบุญ จะต้องเป็นหัวหน้าต้นบุญผู้นำ จะต้องเป็นพระผู้สร้าง เพราะธรรมที่ไม่ใช่บุญ จะบิดเบือนไม่ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ให้ทราบว่าเป็นพระผู้สร้าง ไม่ให้ รู้เห็นไม่ให้มีอานุภาพในการเป็นพระผู้สร้าง ซึ่งมีหน้าที่ ในการทำให้เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ มีขั้นตอนของการ รักษานิพพานธรรมบุญ ด้วย BARAMI สามสิบทัศและ BARAMI สามสิบทัศของการให้รับภัยกรรมกระเตงกับนิพพานธรรมบุญ ทุกส่วนเพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ ท่อธารบุญทั้งหลาย ต้องการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำต้องนำให้ ท่อธารบุญทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพระผู้สร้าง ทุกท่อธารบุญ ก็จะต้อง รักษาพื้นที่ ในนิพพานธรรมบุญ ในจักรวาลมนุษย์ จะมีสถานะสภาวะที่เปลี่ยน ไปเรื่อยๆ การเป็น พระผู้สร้าง ที่ต้องยึดพื้นที่ ในนิพพานธรรมบุญในจักรวาลมนุษย์ และขยาย นิพพานธรรมบุญขยายจักรวาลมนุษย์ให้ กว้างขวางใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ เป็นหน้าที่ที่ทำอยู่ตลอด ผู้ที่ถูกบังคับโดยธรรมที่ไม่ใช่บุญ ไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จึงไม่รู้ ว่าเป็นพระผู้สร้างไม่รู้ ถึงหน้าที่ ของพระผู้สร้าง จึง ทำลายสิ่งที่มีอยู่ เพื่อไม่ให้เข้าสู่ โครงสร้างที่เป็นปกติ ของการ เป็นพระผู้สร้างและทำหน้าที่ของการเป็นพระผู้สร้างอย่าง ทุกท่อธารบุญ มี ประโยชน์ มีคุณค่า ในการทำงาน ของการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญธรรมที่ไม่ใช่บุญจะไม่ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ให้เห็นถึง คุณค่า ความสามารถ ไม่ให้เห็นถึงหน้าที่ จึงไม่ได้ ขับเคลื่อนการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ จึงไม่ได้ผลลัพธ์เป็นความสุขความสำเร็จที่เพิ่มขึ้น จะมีธรรมที่ไม่ใช่บุญบังคับให้ไม่มีความสุขความสำเร็จจ้ะ ดังนั้นก็ต้องไปนำให้ทุกท่อธารบุญให้รู้ว่า เป็นพระผู้สร้างทุกท่อธารบุญเป็นพระผู้สร้าง แล้วก็มีหน้าที่ ที่จะต้อง ทำงานที่สุดธรรมของบุญ โดยมีขั้นตอนจะต้องรักษาพื้นที่ ที่อยู่ ที่ถูกบังคับให้ดำรงอยู่ สถานะสภาวะที่เปลี่ยนไปก็จะต้องรักษา พื้นที่นั้นๆและขยายพื้นที่นั้นๆ เพราะเป็นหน้าที่ เป็นพระผู้สร้าง ที่จะต้องยึดพื้นที่ ด้วย BARAMI สามสิบทัศน์ณที่นั้นๆ เพราะจะต้องอยู่ณที่นั้นไปตลอดที่สุดแห่งธรรมของบุญ และขยายพื้นที่นั้นให้กว้างขวางเต็มทั้งนิพพานใหญ่ ดังนั้นจะต้องอยู่ด้วยความสุขความสำเร็จจ้ะ อยู่ด้วยหน้าที่ ต้อง ให้ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกับท่อธารบุญทั้งหลาย ว่ามีความเป็นยังอยู่ความมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรจ้ะ ที่ดำรงอยู่ มีหน้าที่ และต้องอยู่ด้วยความสุขความสำเร็จจ้ะ ซึ่งเกิดจากการสร้างขึ้นด้วยตัวเราเอง มีวิธีการสร้างโดยการทำหยุดตัวสำเร็จ ที่ผ่านมาไม่ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์จ้ะ เป็นยุคกาขาว แล้วก็ทำลายความสุขความสำเร็จของตัวเองด้วยจ้ะและของผู้อื่น ถึงระดับที่ทำที่ไม่ใช่บุญที่เป็นความทุกข์ความไม่สำเร็จ ยึดพื้นที่ ถึงระดับที่ไม่อยากที่จะรักษาพื้นที่ของตัวเอง ไม่อยากทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ลืมหน้าที่ เมื่อไม่อยากทำหน้าที่ก็ลืมหน้าที่ เพราะไปทำหน้าที่ ให้กับธรรมที่ไม่ใช่บุญ แล้วก็จะไม่ทำหน้าที่ โดยหนี ไปจากที่นั้นๆให้ธรรมที่ไม่ใช่บุญเข้ายึด พื้นที่ ถูกตีกรอบ ไม่ให้มีที่ ที่จะหนี แต่จะต้องเปลี่ยนธาตุธรรมเป็นธรรมที่ไม่ใช่บุญ ซึ่งจะอยู่ในขั้นตอนของความทุกข์ระทมอย่างมาก ที่จะต้องเปลี่ยนธาตุธรรม ที่ไม่ใช่ธาตุธรรมเดิม เพราะ ไม่ใช่ ความสุขความสำเร็จ จากเดิมที่เป็นยังอยู่ มาตั้งแต่เริ่มต้น ของการ เกิดเป็นท่อธารบุญทั้งหลาย ก็ต้องไปบอกท่อธารบุญทั้งหลายจะไปบอกหน้าที่เขาจะไม่ใช่ไปปิดปิดบังบัง ไปแบบช่วยกันปิดบังไม่ให้เขารู้อะฮะ เขาว่ากลัวบาปเขาจะ เขาจะมาเบียดเบียนเองฮะเพราะเพราะกลัวจ้ะ เพราะกลัว ซึ่งณเวลานี้ไม่ได้มีเวลาที่จะต้องมากลัวหรือไม่เวลาที่จะต้องไปทำงานให้กับธรรมที่ไม่ใช่บุญนะฮะ โดย การทำงานการทำที่สื่อธรรมของบุญ ก็ตรวจตราให้ครบถ้วนไม่ประมาท แล้วก็ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์จ้ะ นึกถึงว่าถ้า ต้องถูก ให้มีผู้ชี้แนะให้เป็นผู้นำ ให้มีผู้มานำอะฮะแล้วผู้นำนั้นก็ปิดปิดบังบังไม่ให้รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ฮะ เพราะว่าผลที่กระทำไว้นี่แหละจ้ะ ไม่ให้เขารู้อะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นผู้ที่ไม่มี ผู้มาแนะนำให้รู้จ้ะ ด้วยเหตุผลสารพัดที่ทำไม่ใช่บุญ หลอกล่อบังคับ เพื่อไม่ให้ถ่ายทอดความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานนั่นเองเลยนะ เป็นอาการของการ ทำไม่เสร็จไม่สรุปจบ ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่อ่ะซึ่งต้องไปทำให้จบอ่ะจ้ะ เพราะยังไงก็ต้องทำ มันเป็นหน้าที่ แล้วก็ติดค้างเขาด้วยที่ไม่ได้ไปให้ ให้เขาให้หมดต้องไปให้ให้หมดจ้ะ ถ้าให้ให้หมดแล้วก็จะไม่เป็นคู่กรรมคู่เวรกันละ ถ้าเขา รับ ธรรมที่เราให้ไปที่เป็นธรรมบุญบริษัททัศน์ ก็จะจบกลายเป็นคู่กรรมคู่เวรแล้วก็จะหลุดจากความ ไม่สุขไม่สำเร็จหลุดจากความลำบากยากจนจ้ะ ดังนั้นอย่าได้รักษาความลำบากยากจนไว้เลยจ้ะ เลิกที่จะ ยึดมั่นถือมั่นใน ในความลำบากยากจนนะจ๊ะแล้วก็ต้องรู้ได้ว่า ความลำบากยากจนนี้ คืออะไร เป็นอาการยังไงเป็นการทำแบบไหนจ้ะ ซึ่งแบบที่เราบอกนี่ไงจ้ะ ที่ทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์นะฮะ เช่นไปรับ ไปรับ เงินเขามาเงิน คนที่ให้มาเขาบอกว่า ให้เอาเงินเนี้ยไปให้กับอีกคนหนึ่ง คนที่สองที่สาม ไปรับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเองก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาไปให้เขา เอาไปให้เขายี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี้ย อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์เก็บไว้จ้ะ ไม่ให้อย่างนี้ก็เป็นหนี้ดิจ้ะ พอเป็นหนี้ก็ยากจนดิจ้ะ ก็ลำบากยากจนไม่หลุดสักทีจ้ะ คือไม่ให้ไม่ถ่ายทอด ไม่ให้ความรวยกับเขาฮะ เพราะ BARAMI สามสิบทัศนี้คือความรวยจ้ะ ความรู้ทั้งหมดเนี่ยฮะ คือทุกอย่างคือ BARAMI สามสิบทัศอะจ้ะ ทั้งละเอียดและหยาบ ทั้งธาตุธรรมทั้งหมดนะฮะ ที่เป็นธาตุธรรมที่เป็น BARAMI สามสิบทัศนะฮะ ทั้งละเอียดและหยาบ คำพูดการกระทำ ปัจจัยสี่นะฮะ BARAMI สามทัศหมดเลยทั้งละเอียดและหยาบจ้ะแล้วก็ไม่ให้เขาอะ ซึ่งต้นแหล่งบอกว่าเอาไปให้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไปให้เขาห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนยังไม่ให้อะไรเงี้ยฮะ อาการนั้นอ่ะก็คือที่เหลือก็ ไม่ให้ทั้งทั้งที่ รับมาร้อย รู้ร้อย แต่ให้เขาไปห้าอย่างเงี้ยให้ความรู้เขาไปห้าก็เป็นหนี้ดิจ้ะ อาการเป็นหนี้น่ะคือว่าความลำบากยากจนจ้ะ ความไม่มีจะกินนะจ้ะ ความทุกข์ระทมความ ปัญหาสารพัด อยากได้สมบัติแล้วไม่ได้จ้ะ เมื่อไหร่ถึงจะเป็นล็อกบุญอะไรเงี้ยฮะ จะเป็นล็อกบุญได้ไง ปฏิบัติการทำลายบริษัททัศน์อยู่ตลอดอ่ะปฏิบัติความเป็นหนี้ตลอดแล้วจะเป็นล็อกไหนอะฮะ ล็อกที่เจอก็คือล็อกของความยากจนเลยจ้ะของความไม่หลุดจาก วงจรของธรรมที่ไม่ใช่บุญ ความขาดแคลนปัจจัยสี่จ้ะ อย่างเงี้ยฮะ เขาทำกันมาอย่างเงี้ยตลอดจ้ะ เขาทำกันด้วย เหตุผลความกลัวกังวล กลัวเขาจะ ตัดความเป็นมิตรอย่างเงี้ยฮะ กลัวเขาจะหาว่าบ้าอย่างเงี้ยจ้ะ แต่นี่กำลังไปบอกไม่ไม่บ้าแล้วก็ให้ความไม่บ้าแล้วจะไปบอกว่ากลัวเขาจะบอกว่าบ้า มันวิปริตอะจ้ะ มันเป็นวิปริตเพราะมัน เป็นระบบของยุคกาขาวอะฮะ จากหัวหน้าต้นบุญผู้นำไม่ได้มา เข้าสู่ระบบกาขาวจ้ะเรากำลังเราเป็นชาวศิวิไลกำลัง ทำให้เป็นยุคชาวศิวิไลยุคชาวศิวิไลก็หมายถึงต้นบุญทั้งหมดเนี่ย เขาเป็นชาวศิวิไลทั้งหมดก็เป็นยุคชาวศิวิไล ซึ่งเราอย่าไปทำให้ ยุคกาขาวเขามีความหนาแน่นในยุคเขาจ้ะ เราต้องแก้ไขต้องเปลี่ยน ดูตัวอย่างครูบาอาจารย์ เขาบอกว่าให้กินเหล้าอย่างเงี้ย ท่านก็บอกว่าไม่กิน เพราะท่านรักษาศีลท่านไม่ได้หมายถึงว่า ท่านที่ไม่กิน หรือท่านจะต้องกินเพราะกลัวเขาจะไม่ให้เป็นเพื่อน จะเป็นเพื่อนทำไมคนพาลน่ะจ๊ะ เราเราต้องช่วยเขาไม่ให้เป็นคนพาลจ้ะ หรือว่าเป็นเพื่อนกับคนเป็นโรคมะเร็งงี้เหรอจ๊ะต้องไปเยี่ยมเพราะเขาเป็นมะเร็งตับอะไรงี้เหรอเป็นเพื่อนอย่างนั้นเหรอจ๊ะ หรือว่า เป็นเพื่อนช่วยกันทำลายบริษัททิทัศน์ช่วยให้ลำบากยากจน ไม่ให้เจริญรุ่งเรืองไม่ให้รวย เพราะการรักษาศีลห้าการอยู่ในธรรมที่เป็นบริษัททิทัศน์ก็รวยตลอดเลยจ้ะ ไม่ใช่การผิดศีลแล้วรวยมันไม่ใช่จ้ะ มันเป็นความวิปริตอ่ะมันเป็น มันเป็นความเพี้ยนนะฮะเพราะเป็นยุคกาขาวไง นั้นครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้เข้าสู่ระบบ ของ ยุคกาขาวไม่ได้ถูกบังคับโดยธรรมที่ไม่ใช่บุญจ้ะ ท่านแก้ไขท่านเปลี่ยน ซึ่งเราเป็น ลูกหลานท่านเราเป็น ชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำที่นำโดยท่านนะฮะ ก็ต้องทำ หน้าที่ ในการเปลี่ยน ยุคกาขาวให้เป็นยุคชาวศรีวิไลนะจ๊ะ จากการถ่ายทอดการทำหน้าที่เราก็จะรู้ว่ายังมีความลำบากยากจนอยู่ไหมก็จะทราบเลยจ้ะโดยเขาก็บอกว่าเนี่ยจะต้องทำให้ได้ให้สำเร็จเลย คือเขาอยากได้อะ อยากให้เป็นอ่ะ นั้นสิ่งที่จะต้องบอกเขาก็ต้องบอกว่า ความสำเร็จหรือสิ่งที่ให้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีจ้ะเมื่อได้มันดีอยู่แล้ว ได้สิ่งที่ต้องการอ่ะได้ปัจจัยสี่ ตอนนี้ความสำเร็จต้องทำไง เราก็ต้องมาดูว่าความสำเร็จไม่เกิดขึ้นเพราะมีกทมขออยู่จ้ะเพราะมีธรรมที่ไม่ให้สำเร็จอ่ะไม่ให้สุขสำเร็จ โดยเฉพาะ คู่กรรมคู่เวร ถ้ายังมีอยู่ก็แปลว่าเขาก็ไม่อยากให้มีความสุขความสำเร็จอะไรจ้ะ ดังนั้นเราก็ต้องปลดคู่กรรมคู่เวรให้หมด ไม่ให้มีก็ต้องทำให้BARAMI สามสิบทัศแล้วก็โหสิกรรมให้เขา ที่ต้องโหสิกรรมให้เขาเพราะว่าการที่จะให้เขาโหสิกรรมให้เราอ่ะ เหมือนกับการที่ อยากจะให้คนเอาเงินมาให้เราอย่างเงี้ย คนนั้นเขาต้องมีเงินจ้ะถ้าเขาไม่มีแล้วเขาจะเอามาให้เราได้ยังไง แล้วถึงแม้เขามีเขาก็ไม่ให้เราเพราะมันไม่มีเหตุว่า เราจะต้องต้องให้ แต่ถ้า เรามีเงินเนี่ย เราเอาไปให้เขาพอให้เขาเขาเอาเงินไปทำทุน พอไปทำทุน มีการงอกเงยมีดอกเบี้ยมากขึ้น เขาก็จะเอาเงินที่เขามีให้เราได้จ้ะ เหตุผลก็เพราะว่าไอ้เงินนั้นน่ะมันเป็นเงินของเราเขารู้ว่านี่มันเงินเราจ้ะ เขาก็อยากจะให้เรา มุ่งมาที่เรา อย่างนั้นนะฮะ ดังนั้นความสุขความสำเร็จเหมือนกันอยากได้อันนู้นนี้ให้สำเร็จอ่ะ เราต้องเอาความสำเร็จเนี้ย ไปให้กับคู่กรรมคู่เวร เราก็ต้องเอาBARAMI สามสิบทัศใช้หนี้คืนเขา แล้วก็การปลดคู่กรรมคู่เวรเนี่ยก็คือเขาต้องการอะไรให้ไป หรือเกิดขึ้นแล้วเขามาทวงหนี้เกิดเหตุไม่สุขไม่สำเร็จก็ใช้หนี้เขาไปบอกว่าให้เป็นการใช้หนี้ให้หมดไป แล้วเราต้องการอะไรก็ให้คู่กรรมคู่เวรเขาไปด้วยจ้ะ ให้คู่กรรมคู่เวรเขาไปด้วย คือเราให้กับทุกชีวิตอยู่แล้วทั้งที่ไม่ใช่คู่กรรมคู่เวรด้วย เพื่อจะให้ สิ่งที่เราให้ไปอ่ะเป็นทุน แล้วเขาก็เอาไปทำการงอกเงยขึ้นมาจ้ะเหมือนเงินน่ะ งอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆพอมีเยอะๆเงินนั้นเป็นของเราหรือสิ่งนั้นผังนั้นเป็นของเราเขาก็จะเอาผังนั้นกลับมาให้เราจ้ะ ผลก็คือความสุขความสำเร็จที่เราต้องการ ดังนั้น ต้องทำความรู้ความเข้าใจให้กระจ่างว่าBARAMI สามสิบทัศคืออะไร แล้ว การโหสิกรรมต้องทำไงให้ถูกหลัก ต้องให้อโหสิกรรมเขาจ้ะ คือBARAMI สามสิบทัศของการโหสิกรรมต้องให้เขา พอให้เขาเขาก็จะไปทำเป็นทุนในการโหสิกรรม ให้มากขึ้นจ้ะ เขาก็จะไปโหสิกรรมให้กับผู้อื่นมากขึ้นมากขึ้นน่ะ หรือถ้าเขามีมากมากมากขึ้นเขาก็จะเอาสิ่งนั้นมาโหสิกรรมให้เราจ้ะ ดังนั้นเราต้องให้อโหสิกรรม ไม่ใช่ไปขอในสิ่งที่มันไม่มีอะฮะ ไปขอขอมันไม่มีอะมันไม่มีแล้วมันจะได้ได้ไงมันไม่มี สิ่งที่ต้องมีคือเราต้องสร้างมาด้วยเราทั้งนั้นแหละจ้ะ เราต้องสร้างด้วยตัวเราเองจ้ะ แต่ทำที่ไม่ใช่บุญเขาจะ ใช้ความโลภ กระแสความโกรธและความหลงผิดอะ ทำให้เกิดการเป็นผู้ขอ ขอในสิ่งที่ไม่มีทำในสิ่งที่ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ เพื่อไม่ให้เกิดวงจรของการทำงานของบุญ BARAMI จ้ะ เมื่อบุญ BARAMI ไม่เกิดขึ้นเพิ่ม แล้วก็ถูกทำลายด้วยซ้ำ ทำให้ทำที่ไม่ใช่บุญก็ยึด ท่อทานบุญนั้นได้ขึ้นไปเรื่อยๆโดยรวมก็เกิดเป็นความไม่สุขไม่สำเร็จ อย่างเงี้ยฮะ ดังนั้นขั้นตอนถูกต้องแล้วที่เขาอยากจะได้จ้ะ นั้นขั้นตอนต่อไปความสำเร็จคือ จะต้องจดจ่อในการให้ BARAMI สามสิบทัศกับตัวเองกับท่อทานบุญทั้งหมดเลย ไม่โกรธเกลียดใครและอโหสิกรรมให้กับทุกชีวิตด้วยจ้ะ เพื่อให้ BARAMI สามสิบทัศของการอโหสิกรรม ไปถึงทุกท่อทานบุญเขาจะได้เอาเป็นทำเป็นทุน ให้มี BARAMI สามสิบทัศการอโหสิกรรมมากขึ้นไปเรื่อยๆถึงระดับที่ เขาสามารถให้เราได้จ้ะ เมื่อแล้วเราก็เติมด้วยผังที่เราต้องการไปด้วยก็ได้จ้ะ เช่นต้องการให้ ท่อทานบุญทั้งหลายได้ประเทศ ของชาวศิวิไลให้เขาได้ประเทศให้เขาเป็นชาวศิวิไลก็ให้ให้ให้เขาไป พอเขาเอา ประเทศเอาโปรแกรมเอาผังนี้ ไปทับทวีขึ้นมากเรื่อยๆพอมีมากๆๆเขาก็จะให้บริษัทยุทธัศน์ของผังของการเป็นประเทศให้กับมาที่เรา เพราะแล้วประเทศของชาวศิวิไลเนี่ยผู้เป็นเจ้าของคือทุกชีวิตจ้ะ นั้นทุกชีวิต จะมีคุณสมบัติที่ได้รับ เขาจะต้องมี ประเทศอยู่ในตัวเขา คือ BARAMI สามสิบทัศน์อ่ะผังของการเป็นประเทศชาวศิวิไลเขาต้องเป็นชาวศิวิไล เขาถึงจะเป็น ผู้ที่อยู่ในประเทศชาวศิวิไลเขาถึงจะได้คำว่าประเทศชาวศิวิไลเพราะประเทศชาวศิวิไลเนี่ยหมายถึงทุกท่อทานบุญต้อง ต้องได้รับจ้ะ หรือสมบัติจักรพรรดิตักไม่ฟ้องเนี่ย แปลว่าในยุคนั้น ทุกท่อทานบุญ ในจักรวาลมนุษย์หรือในความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในตรงนั้นจะต้องได้ ดังนั้นเขาก็จะต้อง มีสมบัติจักรพรรดิในทุกท่อทานบุญจ้ะ ส่วนผู้ที่เป็น ผู้นำในการเกิดขึ้นมาก็คือพระเจ้าจักรพรรดิ แล้วทุกท่อทานบุญก็จะใช้ประโยชน์ได้จากสมบัติจักรพรรดินั้นเพราะเขามีสมบัติจักรพรรดิอยู่ ในท่อทานบุญเขาคือ BARAMI สามสิบทัศของการเป็นสมบัติจักรพรรดินั้นๆคุณสมบัติของสิ่งที่เกิด แล้วก็สิ่งที่มีดึงดูดเข้าหากัน ก็เกิดผลลัพธ์ที่สมบูรณ์ ของการเป็นชาวศิวิไล ต้องไปบอกเขาจ้ะ ว่าความสำเร็จขั้นตอนเป็นไงความสำเร็จไม่ใช่ว่า อ๋อไปหาเงินมาแล้วได้สำเร็จ ไม่ใช่จ้ะ โอเค เขาเขาอาจจะหาเงินมาได้หรือหรือคิดว่าใช่ พอหาเงินมาปุ๊บ ด้วยความที่ยังไม่ได้ จะต้องไม่ได้อะ ก็ต้องเป็นเหตุให้เงินนั้นต้องหายไป หรือเป็นเหตุให้ พอได้มาปุ๊บแล้วก็โดนทำลายอย่างเงี้ยคือมันไม่มันจะต้องไม่ได้อะมันจะต้องไม่ได้ใช้อ่ะฮะ เหมือนดวงแก้วของเด็กหลวงปู่ที่ได้มา ก็ได้มาแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยจ้ะ เพราะว่าผู้รองรับไม่ได้เพราะไม่มีสมบัติจักรพรรดิในท่อธารบุญ นั้นๆในยุคนั้นๆในช่วงนั้นๆซึ่งก็คือช่วงนี้แหละจ้ะ ช่วงเนี้ย ดังนั้นต้องทำความเป็นผู้ ที่จะต้องได้สมบัติจักรพรรดิขึ้นมาจ้ะ คือการ สั่งสมตั้งท่าทำดึงดูดบริษัทยุทธัศน์ เปลี่ยนกทมขให้เป็นบุญบริษัทยุทธัศน์ให้หมดเลย ต้องไม่มีคู่กรรมคู่เวรต้องไม่ไปคับข้องใจกับสิ่งใดๆเลยทั้งที่มีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุไม่มีคู่กรรมคู่เวรใดๆทั้งสิ้นเลย ต้องปลดระวางคู่กรรมคู่เวรให้ความรักความเมตตาเอื้อทอนให้เป็นปกติเลย เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นบริษัททัศน์หมดเลย ผลรวมๆก็จะร่มเย็นเลยจ้ะ ฤดูแล้งไม่มี อากาศร้อนไม่มี ร่มเย็นเย็นสบาย มีความชุ่มชื้นที่ต้นไม้ชอบ อุดมสมบูรณ์ ปัจจัยสี่ เหลือเฟือ ใช้ร่วมกันได้หมดเลยอาหารเครื่องห่มจากสารโลกที่อาศัยเครื่องนุ่งห่มมีเหลือเฟือ แบ่งปันกันได้ ให้ซึ่งกันและกันได้ แต่ด้วยความไม่มีมันจะให้อะไรกันได้อะ ไม่มีอะฮะ ดังนั้นต้องไปจับประเด็นดีๆจ้ะ ว่าความสำเร็จต้องทำยังไง ก็ในเมื่อมีคู่กรรมคู่เวรเป็นหนี้อยู่อ่ะมันจะรวยได้ไงจ๊ะ คนเป็นหนี้หาอะไรได้ก็ต้องเป็นของเจ้าหนี้ดิจ๊ะ แต่ถ้าไม่มีเจ้าหนี้แล้วหมดแล้วเจ้าหนี้ไม่เอาแล้วหาอะไรได้ก็เป็นของเราหมดเลยอ่ะ ไม่มีเจ้าหนี้มาทำลายไม่มีเอาไป แต่ถ้ามีเจ้าหนี้อยู่พอหาอะไรไม่ได้เขาก็ทำลายทำลาย ไม่ใช่ทำลายด้วยเขาเอาไปด้วยแล้วก็เอาไปทำลายล่ะ เพราะการที่เขามาเอาการที่เขา มา ทวง การที่เขามาถึงมาทำลาย มันเป็นการบังคับจากธรรมที่ไม่ใช่บุญจ้ะ เป็นธรรมที่เป็นบาปอ่ะ เพราะมันเป็นเงื่อนไขขั้นตอนของการว่าคู่กรรมคู่เวรในเงื่อนไขของบาปอ่ะจ้ะ มันเป็นวงจรของบาปซึ่งมาเพื่อการทำลายบริษัททัศน์ อย่างนั้นเลย ก็ที่เขาต้องการกันอย่างเงี้ยแต่เขาไม่รู้วิธีการทำอ่ะ เขาต้องการบุญ แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ ทำไม่เป็นอ่ะ เขาก็มีคู่กรรมคู่เวร คำว่าต้องการบุญของเขาหมายถึงว่ามีบุญ สั่งสมอยู่มีบุญที่เอาทำงานได้แต่สิ่งที่เกิดคือเขาไปหาหาบุญหาบุญเกิดบุญขึ้น แล้วการหาบุญก็ไม่สมบูรณ์อีกนะ เพราะว่า เขามีกทมขเขาไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีกทมขอ ก็คือไม่รู้ว่ามันต้องแก้ไขโดยต้องไม่มีกทมขอต้องไม่มีคู่กรรมคู่เวรไง เพราะการหาบุญเขาก็ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วอ่ะเขาไปทำลายบริษัททัศน์เขาไปขโมย ขโมยเงินคนอื่นมาแล้วเอาเงินที่ขโมยมาทำเป็นทุน แล้วเขาก็รวย เราก็เลยลองตั้งคำถามว่าไอ้ความรวยเขามันของเขาจริงไหมล่ะมันไม่ใช่มันเป็น ของที่เขาขโมยมามันไม่ใช่ของเขา ของนี่มันเป็นของของคนที่ถูกขโมยนะถึงแม้เขารวยเขาไปโกงมา มันไม่ใช่ของเขา อย่างเงี้ยฮะเมื่อไม่ใช่ของเขา มันก็นำความสุขความสำเร็จกับเขาให้ถึงเขาไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งเขาไม่รู้อ่ะ งั้นการจะ ทำให้รวยได้ก็ต้องไม่มีหนี้จ้ะ ต้องไปปลดหนี้ให้หมด หรือ ไปคุยกับเจ้าหนี้ให้ดีว่า ว่าการเอามาเนี่ยไม่ใช่ขโมยไม่ใช่ไปเอาหรือจะเป็นการยืมไหมยืมมาใช้ไหม อันนี้เงื่อนไขแบบโลกๆนะ ไปยืมเงินมาทำเป็นทุนอย่างเงี้ย ยังโลกยืมเงินทุนก็ต้องมีดอกเบี้ยให้เขาไหมหรือ หรือช่วยเหลือกันเพราะความรักกัน อะไรพวกเนี้ย เขาก็ต้องมีความชัดเจนมีขั้นตอนอย่างเงี้ยจ้ะ ผู้รับคือคู่กรรมคู่เวรเขา ผู้รับคือผู้เลี้ยงผู้รักษาเขา หรือถ้าใกล้ๆก็คือผู้ที่รักเขาอ่ะ หรือเทวดาประจำตัวเขาอ่ะ แล้วถ้าเกิดเทวดาประจำตัวเขาหรือผู้ที่รักเขาอ่ะเขาเป็นคู่กรรมคู่เวรกับเราอ่ะ แล้วเราอ่ะไปปฏิบัติตัวกับเขาอย่างนั้นอ่ะ คู่กรรมคู่เวรกับเราเนี่ยเขาก็เห็นว่าเราอ่ะ เป็นผู้ที่ดีเป็นผู้ที่ไม่ควรจะอาฆาตจองเวรเป็นเป็นผู้ที่มีบุญ BARAMI เราก็หลุดจากการเป็นคู่กรรมเวรทันทีเลย โดยไม่ต้องมุ่งเน้นว่าว่าเขาจะได้หรือไม่ได้อะไรเข้าใจไหมเนี่ย แต่เรามีแต่ได้กับได้จ้ะ บางทีเราเห็นเนี่ยเห็นบางคนเนี่ย เขา บางคนเนี่ยเขา เขาลำบากยากจน พอเราเห็นเราผ่านไปเออเราพอช่วยได้เราก็ช่วย เขาก็มีความสุขแล้วก็ผ่านไป คนคนนี้เขามีผู้เลี้ยงผู้รักษาเขาที่เป็นหยาบๆสมมติเนี่ย หรือละเอียดก็ตามกำลังช่วยเขา เพราะเขาเป็น ผูกพันกันอย่างใกล้ชิดมา แล้วคนคนนี้เขามีอานุภาพมาก แต่อานุภาพมากเขาก็ไม่สามารถจะช่วยคนคนนี้ได้แต่คนคนนี้เขารักมาก คนคนนี้มีอานุภาพมากเพราะเห็นเราไปช่วยคนคนนี้ คนที่มีอานุภาพมากเขาจะไปช่วยเราเลยจ้ะ เพราะเขาก็รักเราเพราะว่าเราไปรักคนนี้เราให้ความรักความเมตตาคนนี้แต่โดนตีกรอบแต่โดนไม่ให้รู้อ่ะจ้ะ เวลาเรามองปุ๊บเราจะเห็นตลอดสายเลยมันมีการอะไรโยงใยไงดีไงเห็นหมดเลย ไม่ใช่ไปจำจำที่พูดไม่ใช่เราต้องไปดูจ้ะ ไปดูไปดูไปตรอง เวลาเราจะทำหน้าที่ใครเนี่ย เขาทำไปทั้งวันทั้งคืนเลยจ้ะ เป็นต้นว่าเราพูดอย่างนี้ มันโยงเรื่องอะไรบ้างมันเกี่ยวอะไรบ้าง หรือมีความรู้สึกพูดอย่างนี้เขาคงไม่รู้เรื่องหรือเขารู้เรื่อง แล้วมันมีลึกซึ้งกันนั้นมีอะไรบ้าง เขาจะไป พัวพันไปตามสายของความรู้ไปหมดเลย เหมือนตัวอย่างที่เราพูดเมื่อกี้ฮะ นี่ไงความรวยเกิดขึ้นได้ตลอดแล้วความรวยอยู่ทุกที่เลยจ้ะ ความเป็นเศรษฐีเนี่ย เรารู้เลยว่าใครเป็นเศรษฐี ถ้าเราลงละเอียดชีวิตเขาความเป็นเขาเลยรู้นี่คือเศรษฐีอันนี้ไม่ใช่อะไรเงี้ย อย่างนั้นนะฮะ และที่สำคัญคือเวลาทำอะไรบางอย่างเนี่ย บางทีหนึ่งครั้งเนี่ย เราไม่ ในช่วงนี้หรืออีกหลายปีไม่รู้จะได้เจอเขาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ เมื่อเจอแล้วก็จบเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปอ่ะ ไม่รู้จะเจอกันไหมเจอกันอีกไหม เราดูเพื่อนสมัยเด็กๆตอนนี้ก็ไม่ได้เจออีกอ่ะจำไม่ได้ด้วยเพื่อนประถมเนี่ยไม่ได้เลยมัธยม ต้นไม่ได้เลยจ้ะ อ๋อบางมีได้คนหนึ่งเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้าน ดังนั้นเมื่อเจอแล้วก็ไม่รู้เจออีกไหม หรือพรุ่งนี้เขาจะมาฟังต่อก็เราไม่รู้นะ อะไรเงี้ย แล้วมันจะยังไงอ่ะ มันก็ไปตั้งคำถามว่าโอ้เดี๋ยวเขาจะไม่รับไม่ได้หรือไม่รู้นี่ก็เรื่องของเราแล้วล่ะ เพราะถ้าเราเข้าใจว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยฮะ แล้วเราก็เป็นผู้ให้จ้ะอย่าเป็นหนี้เขา ก็ตอบแทนพระคุณ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยจ้ะ